จะพามาชมโป๊ยเซียนค่ะ สวยงามมากค่ะ โป๊ยเซียนเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกไว้ประดับหน้าบ้านค่ะ โป๊ยเซียนมาจากภาษาจีนแปลว่าเทพทั้ง8ถ้าบ้านใด มีดอกโป๊ยเซียนครบ8ดอกใน1ช่อ จะนำความโชคดีมาให้แก่บ้านของผู้นั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โป๊ยเซียนก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ ซึ่งโป๊ยเซียน เป็นต้นไม้แห่งโชคลาภตามความเชื่อถือแต่โบราณ